อยากอะไรให้โฟร์ทดีอะ อยากให้โฟร์ทมีความสุขตอนอยู่กับผม
นี่ชื่อเจมส์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เธอจะพบกับสิ่งใด
ในในแคนดิดูดร้องไง
เออแคนดี้ด้วยแคนดี้
ดูดดูดอะไร
จะ
แคน
ร้ายเธอยังมีฉันเสมอ
ชอบผมพี่มากเลย แมงวัน ชอบแมงวัน
อ่ะเรามีความสามารถอะไรบ้าง
จะสุขจะทุกข์
สองวัน
สองนาที
ฉันก็พร้อมไปกับเธอ
เฮ้ยได้ได้ได้เออ
ไม่ว่าเธอจะเจออะไร
แต่งตัวมาแมนหุ่นฟ้าน่ารักโก้
ตรงนี้จะมี
โฟร์คูด เขาอยากบอกอยากเป็นทอมครูซเนี่ย
ไปซีลงซีรีส์เธออ่ะ
ไม่ว่าพรุ่งนี้
โฟร์คือ
จะเลวร้ายขนาดไหน
แคนดิเดตครับเทคะแนนครับก็ของโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ
จะดีจะร้ายทำเอาไว้ว่ายังมีฉัน
ไปเลย ใจมันอยู่ที่ไหนแล้วเพื่อนโอเค
และอ่ะ
ก็
เก่งมาก
จะสุขจะทุ
โค้ชโค้ชเก่งที่สุด
กข์ ฉันก็พร้อมจะฝ่าฟัน และข้ามมันไปด้วยกัน ตรงนี้ จะมี ฉันอยู่ ข้างๆเธอ
อยากเอ่ออยากให้ความสุขโฟร์ทแล้วกันครับ ให้โฟร์ทมีความสุขในทุกวันครับ